แนวโน้มของทองคำนะคะหลังจากที่สวิงตัวไปมานะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึงเฉียดเฉียด หนึ่งพันแปดร้อย นะคะแนวโน้มสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงพูดคุยกันค่ะกับทางด้านของประธานเจ้าที่บริหารของบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์นะคะอยู่ในสายกับคุณณัฐธีจุฑาวรากุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสาเหตุที่ราคาทองพักฐานลงมาประมาณ สิบถึงยี่สิบ เหรียญเมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเกิดจากอะไรคะ
ค่ะสำหรับวันศุกร์นะคะจะเห็นได้ว่าราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นไปนะคะแล้วก็ทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะหลังจากนั้นก็มีแรงขายทำกำไรลงมานะคะทำให้ราคาทองคำก็มีการย่อตัวลงมาแล้วก็ทำโลประมาณ อย่างเช้าวันนี้ราคาทองคำเคลื่อนไหวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญนะคะก็ปรับตัวลดลงมาจากวันศุกร์ก็ค่อนข้างมากนะคะจะเห็นได้ว่าถ้ามาดูกันตามภาพกราฟรายสัปดาห์นะคะสัญญาณก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนทิศทางในระยะสั้นหรือว่าเป็นการย่อฐานพักฐานนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะคะเรายังให้ราคาแนวรับราคาทองคำที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะแล้วก็ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะถ้าราคาทองคำนะคะสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ได้นะคะก็แนะนำนักลงทุนอาจจะเข้ามาสะสมบริเวณแนวรับตรงนี้นะคะแต่ถ้าหลุดนะคะราคาทองคำก็อาจจะไป test ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญหรือที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญได้ก่อนนะคะก่อนที่จะถ้าเกิดว่าหลุดลงไปก็มีโอกาสที่จะดูแนวรับหลักๆของสัปดาห์นี้ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะเพราะว่าในภาพสัปดาห์นี้นะคะโอกาสที่ราคาทองคำจะมีการย่อตัวลงมาบ้างก็ยังมีอยู่นะคะแต่ว่าต้องบอกว่าที่แนวรับนะคะราคาทองคำก็ยังอาจจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ถือว่าเป็นแนวรับแรกที่จะให้นักลงทุนติดตามในสัปดาห์นี้ก่อนนะคะถ้าเป็นเงินบาทก็จะตกอยู่บริเวณประมาณ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะคะบริเวณนี้นะคะก็ดูแนวรับหลักๆเพราะว่าจะเห็นได้ว่าอย่างกองทุน เอส พี ดี อาร์ เองนะคะสัปดาห์ที่แล้วก็เข้ามาสะสมค่อนข้างมากเลยทีเดียวถือว่าเข้ามาสะสมทุกๆวันเลยนะคะรวมถึงวันศุกร์นี้ก็ที่ผ่านมาก็มีการเข้ามาสะสมเพิ่มเก้าตันกว่าๆก็เป็นสัญญาณว่าเวลาราคาทองคำมีการย่อตัวลงมานะคะก็ยังมีแรงซื้อเข้ามาในตลาด physical อยู่มากนะคะเพราะฉะนั้นอย่างแนวต้านนะคะอย่างวันนี้เราก็ยังให้แนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญนะคะถ้าเป็นเงินบาทก็จะอยู่บริเวณประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สองหมื่นหกพัน บาทนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแนวต้านของสัปดาห์ยังให้แนวต้านหลักๆอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญแล้วก็ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะคะถือว่าแนะนำนักลงทุนถ้าเกิดว่ามีการ rebound ขึ้นมาอีกครั้งนะคะก็ดูว่าอาจจะปิดทำกำไรบางส่วนนะคะถือว่าแนวต้านนั้นก็เป็นแนวต้านที่สำคัญนะคะถ้าเป็นเงินบาทก็จะตกบริเวณ สองหมื่นหกพันสองร้อย บาทค่ะ
แล้วมีปัจจัยอะไรที่กดดันราคาทองในรอบสัปดาห์อยู่บ้างฮะ
ค่ะ
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็ให้น้ำหนักไปทางฝากฝั่งทางยุโรปนะคะก็จะมีทางด้านสเปนนะคะถือว่าเป็นอีกประเทศหนึ่งที่กำลังติดตามอยู่ว่าจะต้องขอ รับความช่วยเหลือเพิ่มหรือไม่นะคะ อย่างสเปนกับคณะกรรมการการยุโรปก็จะมีการเปิดเผยเรื่องการปรับโครงสร้างนะคะในวันพฤหัสนี้นะคะ รวมถึงการประชุมระหว่างผู้นำกรีซอิตาลีแล้วก็สเปนในวันศุกร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่นักลงทุนต้องติดตามหลักๆในสัปดาห์นี้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็ไม่ได้มีปัจจัยใหญ่ๆนะคะ ก็อาจจะติดตามภาพทางเทคนิคค่ะ
ค่ะ มุมมองของคลาสสิโกยังมองว่าทองยังมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อเนื่องในอนาคตไหมคะ
ค่ะสำหรับภาพใหญ่นะคะ ก็ยังให้ว่าราคาทองคำยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นอยู่นะคะ การที่ถ้าราคาทองคำยังสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะคะ โอกาส target ปีนี้ก็ยังมองถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึงระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณณัฐธีมากนะคะ
ขอบพระคุณครับสวัสดี
ขอบพระคุณค่ะสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ยังมองทั้งปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ราคาทองค่อนข้างจะมีความผันผวนสวิงตัวไปมา เพราะฉะนั้น
อืม
ในช่วงจังหวะที่สวิงตัวแบบนี้นะคะ โอกาสที่ทำกำไรก็ต้องมีการบริหารจัดการให้ดีนะคะมีระเบียบในการซื้อการขายด้วยเพื่อที่จะได้ล็อกกำไร
ครับ
แล้วพอลงมาค่อยไปรับใหม่นะคะ บริหารจัดการให้มีกำไรทุกขั้นตอนทุกโอกาสของการขึ้นลงทองคำนะคะ
เพราะนี่เหลืออีกแค่ประมาณสามเดือนก็จะหมดปีแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเป้าหมาย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ก็ดูน่าจะเกิดขึ้นเนี่ยไม่ช้าไม่เร็วนับจากนี้ไปนะครับเดี๋ยวพักกันก่อนครู่หนึ่งคุณผู้ชมครับช่วงหน้ามาดูเรื่องของการสัมมนาหน่อยชี้ช่องรวยคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจย้ำอีกสักครั้งนะครับว่างานจะจัดที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรติดตามได้ช่วงหน้าครับ